ก็เป็นบรรยากาศข้างทางครับที่ทางเข้าถ้ำนางแอ่นครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศต้นไม้ครับก็จะมีน้ำขังน้ำท่วมเล็กน้อยครับผู้คนก็จะมาหาปลาตรงบริเวณเมื่อกี้นี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับ เราก็กำลังเดินทางเข้าสู่ถ้ำนางแอ่นแล้วนะครับนู่นครับภูเขาครับของถ้ำนางแอ่นครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศในการเดินทางของเราครับ นี่ครับด้านหน้า
ก็หลายกันเด้
รถนี่เต็มเลยครับท่านผู้ชม
น้ำมัน
นี่ครับก็จะมีรถ ทัวร์
กำลัง
ที่มาจากฝั่งไทยหรือว่าฝั่งเวียดนามแอดมินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ รถนี่เต็มเลยครับทั้งรถไทยรถลาวครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ บรรยากาศที่หน้าปากถ้ำนางแอ่นครับก่อนอื่นเราก็จะมา ก็เอาปี้ให้ หรือว่าตั๋วให้นี่ครับเจ้าหน้าที่เขาที่ ป้อมยามนี่ครับบรรยากาศครับผู้คนมากมายครับก็มา พักผ่อนสังสรรค์กันครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
ทั้งหมดเก้าคนเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาบอกดอก นี่แหละแม่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ฮะ แปดแปดคน เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองคนเขามา
นี่ครับก็เป็นบรรดานักท่องเที่ยวครับคู่แม่ลูกแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นฝั่งไทยครับเป็น อาจารย์ อะไรสักอย่างนี่ครับที่แบบหมอดูนะครับที่ดังๆหน่อยครับก็มาเป็นคณะกวนครับสายมูเขาครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวครับ บรรยากาศครับหน้าปากถ้ำ นางแอ่นครับนี่ครับก็จะมีธารน้ำตกเล็กๆครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ข้างหน้าครับ ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นครับท่านผู้ชมครับ ก็อากาศหน้าปากถ้ำก็จะร่มรื่นครับเย็นสบายครับ บรรยากาศครับ นี่ครับบุคคลก็ออกมาถ่ายรูปคู่กับน้ำตกเล็กๆครับ แบบ ที่เห็นนะครับข้างหน้าครับ น้ำนี่ครับก็จะไหลมาจาก ตรงปากถ้ำของปากถ้ำนางแอ่นแล้วก็ไหลสู่ธารน้ำอย่างที่เราเห็นครับก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆครับ นี่ครับบรรดา สาวลาว ก็มายืนถ่ายรูปครับ บริเวณน้ำตกครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำตกครับท่านผู้ชมครับ นี่ น้ำตกตาด ครับก็จะไหลลง สู่ธารน้ำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับด้านบนก็จะมีสะพานเหล็กนะครับให้เราเดินชมวิวครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เล่นน้ำได้นะครับนี่ครับ เด็กๆก็กำลังเล่นน้ำครับ บรรยากาศนะครับ ก็หลังจากนั้นครับเราขึ้นมาตรงบนน้ำตกครับหน้าปากถ้ำ ของถ้ำนางแอ่นก็จะเห็นน้ำตกครับเป็นสายที่เป็นแบบ เหมือนแบบน่าจะไม่ใช่ธรรมชาติหรือเปล่าแอดมินก็ไม่แน่ใจครับนี่ครับ ก็จะเป็นไฮไลท์ตรงที่หนึ่งครับนู่นครับ ก็จะมีบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับฝรั่งครับ ก็เดินทางเข้าสู่ถ้ำนางแอ่นครับ บรรยากาศบริเวณภายนอกครับเราอยู่บนด้านบนครับที่เป็นปากถ้ำครับ แล้วก็มายืนถ่ายรูปชมวิวได้ครับ ถ้าใครอยากเข้าไปก็เดิน เข้าไปถ่ายรูปหรือว่า อยู่ที่บริเวณด้านบนก็ได้ครับท่านผู้ชมครับนู่นครับก็จะมี สะพานให้ถ่ายรูปอีกวิวหนึ่งครับที่หนึ่งครับก็จะมีธารน้ำตก ไหลลง ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในบริเวณ ถ้ำนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบรรดานักท่องเที่ยวมาขอผ่านกล้อง นี่ครับ อืม ครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองท่าแขกครับก็ประมาณ สิบห้า สิบเจ็ด โลได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับบริเวณที่ในถ้ำครับ
แมน มันต้องแจว
ตรงจุดบริเวณนี้ครับก็จะเป็น
ไปอีก เสร็จแล้ว
อ่าท่าเรือเล็กๆครับที่ต้องแจวไปบริเวณข้างในถ้ำครับนี่ครับก็จะเป็น บันไดราวบันไดให้เราแบบ เดินชมหินยอกหินย้อยแล้วก็ถ่ายรูปเล่นนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ใคร ไม่อยาก อ่าเสียอีก ราคาหนึ่งก็ ถ่ายรูปเล่นบริเวณนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าใครเกิดแบบอยากไปดูอ่ากระดูก ปู่ศรีสุโธก็นั่นนะครับเรือต้องแจวไปครับก็จะมีสตาฟเจ้าหน้าที่ของเราพาแจวเรือไปครับแต่ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นครับก็ไม่ระวังไม่แนะนำครับ ระวังจะแบบ อาจจะมีปัญหานิดหน่อยหรือว่าน้ำท่วมขังอะไรประมาณนี้แอดมินก็ไม่แนะนำครับ นี่ครับด้านล่างครับ เดินมาชมน้ำตกแบบ ใกล้ๆกันครับน้ำตกแบบเล็กๆครับหน้าปากถ้ำครับ น้ำนี่ผมบอกเลยครับ เย็นเย็นมาก เป็นแบบน้ำที่โดนแบบหินแบบ ถ้ำหินภูเขาอะไรประมาณนี้แบบ ใสแล้วก็เย็นเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยครับนี่ครับ บรรดาสาวลาวครับ ก็มายืนถ่ายรูปคู่กับน้ำตกธารน้ำเล็กๆครับ เหมือนจะเป็นแบบเป็นหินที่แบบ น่าจะทำขึ้นนะครับนะเห็นไหมเห็นแบบเป็นปูนเป็นอะไรแล้วก็ทำแบบให้มัน น้ำมันตกดูสวยงามอะไรประมาณนี้ครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว เราจะเดินออกไปปากถ้ำบริเวณ ดูผู้คนครับ ก็บรรดาผู้คนนักท่องเที่ยว น่าจะเป็นคนเมืองแถวนี้แหละครับ คนเมืองท่าแขกยมราชนา คงนากายหรือว่าคนต่างที่ครับหนองบงหนองบกอะไรประมาณนี้ก็มาจับ กลุ่มซุมแซวกันครับนั่นครับ ก็สังสรรค์ดื่ม อะไรประมาณนี้ครับ ตามวันหยุดครับ ด้านบนก็จะเป็นสะพานครับ ใครขึ้นมาถ่ายรูปได้นะครับ ใครที่อยากแบบมาขึ้นถ่ายรูปชมวิวอะไรประมาณนี้ครับ ด้านบนก็จะมีแบบเหมือนเป็นเรือนที่พักครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบกลุ่ม พ่อแม่ลูกครอบครัวครับ พากันมาปิกนิกกินข้าวเล่นน้ำอะไรประมาณนี้ครับ บรรยากาศครับโซนนี้ก็จะเป็นแบบโซน ให้นั่งดื่ม เป็นแบบ จุดบริการนักท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ ที่เป็นแบบมีโต๊ะเก้าอี้อะไรให้พร้อมหรือว่าใครแบบชอบแนวแบบลุยๆหน่อยเอาเก้าอี้แคมป์อะไรมา ตั้งวงได้ครับนี่ครับ กลุ่มนี้ก็จะมีการ เช็คดวงหาดวงอะไรกันประมาณนี้ครับ อืมสาวลาวนะพี่น้องนะ นี่ครับบรรยากาศครับ สาวลาวที่นี่สวยไม่แพ้แขวงอื่นนะครับ แขวงคำม่วนเมืองท่าแขกครับผู้ผู้ผู้ชมครับ ก็ มาได้ครับถ้ำนางแอ่นครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองท่าแขกครับ ก็ค่าเข้าก็จะประมาณ ห้าสิบพัน ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สบายดี สวัสดีครับ